ครับเป็นวิทยากรนะครับจากกุดบากพัฒนาศึกษานะครับ สำหรับพวกเราบ้านเราบ้านถ่อนนะครับได้เดินทางมาวันนี้นะครับเราก็ได้ทราบว่า โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษานะครับเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพนะครับมีท่านผอ.ที่ ที่ดีนะครับก็เอาดีก่อนนะครับท่าน <laughs> ที่มีความสามารถมีความเก่งนะครับ เรา มองเห็นตรงจุดนี้นะครับเราก็เลยได้ได้มา จัดกิจกรรมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลูกๆที่เป็นสภานักเรียนนะครับมาวันนี้ก็จะมาเรียนรู้นะครับกับพี่ๆกับท่านรองนะครับธนงศักดิ์ชินบุตรนะครับ ในเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับการถอดบทเรียนนะครับเกี่ยวกับ ค่ายยุวชนนะครับพลเมืองดีนะครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับสภานักเรียนโดยตรงนะครับเพื่อว่าให้ลูกๆนะครับบ้านเหล่าบ้านถ่อนนะครับได้มาเปิดโลกทัศน์ นะครับเราอาจจะใช้คำว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับเราอยู่ที่โรงเรียนเราก็อาจจะเรียนรู้แค่ในรั้วของโรงเรียนแต่ เราออกมานอกโรงเรียนนะครับ เรามาดูพี่ๆนะครับ มาร่วมกับวิทยากร ซึ่งวิทยากรท่านรองธนงศักดิ์เนี่ยนะครับท่านเป็นวิทยากร ประเมินเกี่ยวกับศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับทั่วประเทศนะครับไปมาทุกที่ทุกภาคนะครับเพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์มากล้นนะครับวันนี้ก็ขอให้ลูกๆจากโรงเรียนบ้านเหล่าบ้านถ่อน ได้ เรียนรู้นะครับและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด แม้ว่าลูกจะอยู่ม สาม จะจบไป แต่ผอ.มองว่าการมีประสบการณ์ สามารถที่จะนำไปใช้นะครับในอนาคตของตนเองที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนะครับพี่เขาจะนำนะครับพี่เขาจะเป็นวิทยากรเพราะฉะนั้น การให้ความร่วมมือนะครับการแสดงออกจะบ่งบอกถึงว่าให้กับน้องๆนะครับก็ก็ฝากทางรุ่นพี่ด้วยนะครับ น้องๆอาจจะไม่กล้าแสดงออกเราก็จะทำกิจกรรมร่วมกันนะครับคุณครูได้แจ้งแล้ว นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการมาครั้งนี้นะครับมาเปิดประสบการณ์เป็นอาจจะเป็นครั้งแรกในช่วงนี้เนาะตั้งแต่โควิดนะครับผอ.อยากให้ลูกๆได้ประสบการณ์ก็เลยนำลูกๆพามาโรงเรียนที่มีคุณภาพอย่างนี้นะครับเพื่อเราจะได้ความรู้กลับไปใช้นะครับเปิดโลกทัศน์ของเราวันนี้นะครับ ความหวังของ น้องๆที่อยู่โรงเรียนนะครับ ถ้ามีความตั้งใจจริงนะครับนำไปขยายผลก็อาจจะประสบผลสำเร็จได้นะครับ ในนามโรงเรียนบ้านเหล่าบ้านฉ่อนนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านน่ารักมากนะครับ เพราะว่าเรา เคยอบรมนะครับ ผู้บริหารรุ่นเดียวกัน ท่านเป็นหัวหน้าผมนะครับท่านเป็นคนที่น่ารัก และก็เป็นคนที่ มีปฏิสัมพันธ์นะครับ อยู่กับท่านไม่เครียดครับ อยู่ทั้งวันก็ได้ครับ ท่านก็จะพูดเรื่องนั้นนี่ฟังเป็น วิทยากรใหญ่ <laughs> ของเรานะครับ ก็ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์เนื้ออ่อนนะครับ
เดี๋ยวขอยืนให้กับท่านผู้ในการก่อน